สวัสดีค่ะ มาต่อกันคลิปที่สามนะคะ ยังอยู่กับบรรยากาศของตลาดนัดชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ในเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหม่องเก่านะคะ มาเบิงราคางัว คลิปนี้จะเป็นงัวแม่ลูกค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามนำเด้อค่ะ
บ่ได้พ่อพ่อโดนเลย ซี วาย ผสมไว้เหมือนวันแม่ท้องบ่
เบิ้งแม่นพอจันผสมบ่ถามมันซื้อพอจันผสมมาเบิ้งคักๆ
โอ้ยหอยจันพันล้านเลยเด้
ผมเป็นคนผสมเอง
โอ้ผสมเองพ่อบ่
แพทย์แพทย์ผสมแต่ว่าพอว่าได้สม แพทย์
<laughs>
แต่ว่าซื้อพอจันพันล้าน
ค่ะ
วันที่ห้ามกราคม
เออแม่นี่เห็นบ่ค่ะ
แม่นี่ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกโอ้ย ซี วาย หนึ่งหนึ่งสาม
ซีไว้หนึ่งถึงสามครับ
อืมนะคะ นี่นะคะ
ท้ายรถยางอ้อมเลยมันหูมันบ่เตะเป็น
ป้าตัวงวดตัวนี้งามค่ะค่ะ เปิดไปเท่าไดนี่พ่อ
เปิดไว้เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นทองแล้วประกันทองบ่พ่อนี่
ประกันครับ
ประกันทองป้าเดี๋ยวพวงพวงหางเด้อค่ะ
ถ่ายเลยหาจูได้ไหมถ่ายเลยหามึง
เบิ้งปื๊ด
นมกับซีตั้งนี้บ่มีประกันทุกอย่างจบ
หางจูบเล็บหน่อยนะคะ เบิ้งเครื่องดำกกหางใหญ่ๆค่ะหนังหนาๆท้ายเบิ้งค่ะ เบิ้งท้ายใหญ่ค่ะยัง
ว่านหาแง่แล้วไปก็ได้
อืม
ไปรถไปเลยเตะที่บ่เป็นไปเลยคันบอกไป้
โอ
คันเตะให้ล้านหนึ่ง
โห <laughs> เตะให้ล้านหนึ่งพอแล้วว่านะคะ เบิ้งนะคะ นมสิลูกที่เขาได้พอเราพ่อนี่
ลูกมึงสายตาละงัวบ่ท่านไหนเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นโตย่านเป็นโตที่สามอยู่
โอ้ลูกสามนะคะ
เพราะมันบ่ได้แต่งเขาเขาเหลียวเบิ่ง
อืม
มันอาจจะได้สองตัวแล้วในสายตาคันเขาหยวกแปลตัวแรกกับสองตัวนี้โลด
อืม เขาหยวกมันวะ
เขาหยวกมันมันมันเขายาวไว้
เขาเบิ่งสี โอ้คันมันเคยมีลูกแล้วเขาสังเกตเขาเนาะพอเนาะ
ครับสังเกตเขา
สังเกตเขาว่าเขามันหยวกบ่สีเขามันบ่เขาว่าหยวกนี่คือขาวๆมันบ่คะ
แม่น บ่คำว่าหยวกเนี่ยมันเขามันจิโพมันจิยาวจะหน่อย
อืม
มันจะเขางัวเขาดอไหมล่ะ
อืม
นี่แหละพอพันมันทายไป
นี่ นี่นี่ค่ะ นี่คือผสมพอพอซีวายหนึ่งหนึ่งสามไว้หนึ่งสามสาม
สี่ไว้หนึ่งสาม หนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสามไว้นะคะพ่อน้องขอ
ตัวเฮียนเขาให้เขาแสนหนึ่งอะลูกมัน
อืม
ตัวนั้นศูนย์เก้าหก
นี่ค่ะ
นี่เดี
ผสมมือวันที่ห้ามกราหกหกนะคะคลอดสิบเจ็ดตุลา
ครับผม สิบเจ็ดตุลา
หกหก ค่ะ เนี่ยค่ะ ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ
นี่เบอร์แพทย์
ค่ะนี่คือเบอร์ผู้ผสมนะคะ
ครับผม
คันอ่าบอนี่ก็โทรหาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ
โทรหาพ่อจันเลย
โทรหาพ่อจันได้เลยนี่ค่ะ ลองน้ำไตดี
ตอนนี้มันมีประกันทุกอย่าง
นี่ค่ะโอ้ลองน้ำไตงาม
มาอ้วน
เบิ่งเป็นตะทรงลูกงามค่ะ อืมนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งงามค่ะค่ะเพิ่นกำลังกำลังคุยกันอยู่นะคะ ว่าสิขอเบอร์โทรพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่งค่ะ
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้า
จันพันล้านเบอร์กองปราบจบติดต่อได้ครับทั่วประเทศ
<laughs> อาจารย์วันลานเบอร์กองปราบ
ไอ้หลายตัวแต่ถ้าสองตัวก็บ่ถืออยู่
ติด ติดต่อได้นะคะพ่อจันพันล้านค่ะ
ติดต่อกับพ่อจันพันล้านครับ
งองามๆค่ะทองแล้วพ่อมานี่ค่ะพ่อม
ห้องหาลูกมัน
อืมงามค่ะค่ะ
มันห่วงลูก
เล็บเขาเอิ้นจังซี่เล็บอีหยังเนี่ยพ่อนี่เล็บ
เนี่ยเล็บงามเล็บหมอนเขาเอิ้น
เล็บหมอนบ่นี่
แมน
อืม
ยี่กำไรซื้อมันไป
โอ้ ถ้าซื้อกะโอเคแล้วนะคะ
กำไรกำไรเอิ้นซื้อก็พอแหละ
ซื้อกะกำไรแล้วนะคะเอาไปนี่คือบ่แมนเอาไปนี่บ่มีขาดทุนมีแต่กำไรนะคะ
รู้ว่าเป็นมิตรกำไร บ่ได้กำไรยัง
รูปบ่เป็นบ่รูปนะคะ
ลูกพ่อให้แสนหนึ่งไงพอพอพอขาย้
โอ ย
ยายพอขายยายมารีสวนเราพอขาย
อืมค่ะ
เราจะเอา จะได้สี่แสนลูกมัน
<laughs> อยากได้สี่แสนแต่ว่างามอีหลีค่ะ เบิ่งใหญ่แบบ
บายได้บายเลย
ใบได้รูปได้ นี่ค่ะ
เอากอดคอรถเพราะเป็นหยังเสียทีเพราะเป็น
เบิ่งค่ะ เบิ่งคือหนัง
บายได้บนมือ
หนังคือหนาคือใหญ่คือแบบ
บาย
จับได้ใบใดนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อจันใดนะคะพ่อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขายกันเลยนะคะ ขายกันแล้วนะคะ ถามพ่อกันนะถามไปว่า พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าไหร่นี่ค่ะ
เปิดไฟหกสิบ
หกสิบแม่ลูกบ่พ่อ อืมเดี๋ยวหกสิบแม่ลูกนะคะ
ลูกกาเลนนี่
ลูกกาเลสใบหลอดมีบ่พ่อ
แปดมีมี
โอ้นี่ลูกสาวกาเลสนะคะ ใบหลอดมีนะคะ
เปิดไว้หกหมื่น
เปิดไปหกหมื่น
แม่ท้องแม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกเปิดไปหกหมื่นแม่สูงนี่ร้อย ร้อยร้อยห้าสิบห้าบวกกุละ
โอ้ย ว่ามันหกสิบขึ้นคุณติ
บ่บ่หกสิบดอกพ่อพ่อหนูหาร้อยหกสิบ
เออหาที่กลัวล่ะ
เออห้าสิบบวกค่ะ เนี่ยค่ะ
มันเป็นลูกกระทบ
ลูกกระทบนะคะ ตัวนี้
แม่มันลูกปีศาจแดง
โอ้ใบหลอดมีบ่นี่
ใบแม่บ่มีมีแต่ใบลูก
โอ้ใบแม่บ่มีมีแต่ใบลูกนะคะ แม่ลูกลูกกระทบ แม่ลูกปีศาจแดงนะคะ
แม่ปีศาจลูกปีศาจแดงลูก
อืม อืม
กาเลต
ลูกกาเลสนะคะหกสิบ
แม่นราคาห้องอยาก
ราคาอยากหกสิบถวนๆเนาะพอเนาะ
แม่นต่อรองได้
ต่อรองได้ลูกมีใบมีหลอดแม่บ่มีเนาะ
แม่น
อืม ปาดค่ะนะคะ นี่ค่ะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแต่ก็นมซีซีนมเครื่องดำค่ะค่ะเบื้องหางนะคะ นี่ค่ะของหอยปีนะคะงัวหอยปี ค่ะ
วัวเคยเข้าสนามเลย
งัวบ่เคยเข้าสนามนะคะ งัวบ่เคยไปมาตลาดค่ะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยค่ะ
โอ้ยขาดหลายครับ ของเก่าจนรู้บอกเด้งเนาะ
<laughs> โอ้ย
เอาน้ำไม่วัวบ่มี
โอ้ยแต่มือ
มันของห่างนี่ยาวหักเด่น
เอาไปใส่นี่เนาะค่ะ เอาไปใส่แปลไปขุนจักน้อยใส่หญ้าใส่นี่จักน้อยนะคะกะสิกลับขึ้นมาค่ะฝากเบอร์โทรให้พ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งค่ะ
สามสามสองศูนย์
สามสามสองศูนย์ค่ะห้อย
ห้อยแหละห้อยแหละ
ห้อยแหล่ห้อยใส่พ่อ
อำเภอเมืองบ้านขอนแก่นนี่
อยู่ขอนแก่นนะคะส่งจากกิโล
บ่อำเภอเมืองเลยอยู่ร้อยเอ็ดนี่อยู่อยู่บ้านขอนแก่นนี่
อำเภอเมืองอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านขอนแก่นเฮานี่นะคะเนาะ
จังหวัดร้อยเอ็ด แม่น
อ่าผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อแล้วเนาะค่ะ
ครับ
อ่าส่งจากกิโลพ่อ
ร้อย
ส่งลอยส่งฟรีร้อยกิโลนะคะ
ต้องต่อราคาต่อรองกันอีกดิ
อ๋อขึ้นอยู่กับราคา
อ่าบ่ ต่อราคากันนี่ส่งฟรีนี่หมายถึงว่าต้องรู้จักราคาก่อน
ค่ะราคาต้องคุยกันได้ก่อนจังค่อยสิเว้าเรียงว่าอ่าคำว่าส่งฟรีนี่หมายถึงว่าราคาที่ตกลงกันได้
แม่น
ค่ะคันราคาที่ถือใจอกถือใจกันได้นี่ก็คือกะส่ง
ราคาต่ำหลายก็ไปส่งฟรีบ่ได้
อ่าค่ะคันราคาตามแห้งกับส่งฟรีไปได้เข้าใจกันเนาะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆนะคะพอมาจากครูมาครูเดียวนี่ปะ
แม่น
อ่ามาเบิ่งตัวอีกตัวนี้ค่ะตัวนี้เปิดไปเท่าใดพี่ เปิดไปเท่าใดนี่ ขายแล้วบ่โอ้อันนี้เพิ่นขายแล้วเนาะจ้า ตัวหนึ่งนะ ไปต่อนี่ก็ท่านได้ขายนะคะไป เขาจะไปถามตัวใดต่ออีกมา มาค่ะ อืม นี่นะคะเพิ่นงัวเพิ่นกำลังบรรยากาศเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ งัวหอยหอยหน่อยนะคะอืม สวัสดีค่ะ หนูทายไปเนาะเปิดไปเท่าไหร่นี่จ้า แสนสอง อ๋อเป็นครูนะคะแม่ลูกแสนสอง อืมลูกยังเนาะจ้านี่ วิโก อืมใบหลอดครบวะคะ ใบหลอดครบนะคะ ลูกเที่ยวไหนเพิ่นเหล่านี่แม่เพิ่นน่ะ
ลูกตัวสองค่าทองครับ
โอ้ต้นแสดงว่าซื้อสองได้สามผสมยังไว้จ้า ผสมไม่เกินใบหลอดครบคือกัน อืม โอ้หาเดือนกว่าประกันทองตัวทองแล้วพ่อแม่นบ่ ใบหลอดครบทั้งแม่ทั้งลูกลูกก็งามนะคะลูกพ้นจักปีแล้วค่ะ
ปีหนึ่งครับ
ลูกหนึ่งปีแล้วนะคะ อืม ลูกปีหนึ่งแล้วเนื้อหนังดีนะคะเบิ่งค่ะสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบอยู่ครับ
สูงร้อยสี่สิบแม่เด้ค่ะแม่เพิ่นนอนเนาะ
ร้อยห้าสิบครับ
แม่ร้อยห้าสิบลูกร้อยสี่สิบแสนสองซื้อสองได้สามผสมไว้แล้วทองได้หาเดือนแล้วนะคะใบหลอดครบตัวทองแล้วพร้อมนะคะอ่าส่งจากกิโลค่ะ บ่มีโหลดนะคะผู้ใดอยากได้ก็คือมาขนเอาเลยแต่ว่าประกันตำหนิประกันทอง ประกันสุยางนะคะนมซี ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะห้อย ศูนย์หกห้าค่ะ เจ็ดสามเจ็ดค่ะ สองสี่ศูนย์เจ็ดค่ะห้อยยังค่ะ ห้อยออบ ห้อยออบเสรภูมินะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยออบได้ราคานี่ราคาเปิดราคาอยากได้ต่อรองได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ต่อรองได้ค่ะคันสนอกสนใจก็โทรมาคุยมาต่อรองราคากับห้อยออบได้เนาะค่ะราคานี่เว้ากันได้อีกอยู่ดอกเนาะ เว้ากันได้หลายอยู่ก็คือราคาเปิดราคาห้องไว้ซื่อๆแต่งัวงามค่ะเนื้อหนังดีเบิ่ง ใบหลอดกับครบนะคะผู้ใดสนใจงัวงามไปไว้คอกไว้ฟาร์มกะ โทรหาหอยออบใดนะคะหอยออบขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณนะคะ งัวหลายค่ะเด้อค่ะมูนี่ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งค่ะตัวหนึ่งตัวนี้ก็งามเลยนี่ โอ้ยเนาะเหยียบขี้ นี่ค่ะดู อืมเบิ้งค่ะงัว อืมแม่นี่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดเนาะนี่ เบิ้งโอ้ยนี่เครื่องอมน้อยๆนะคะนี่พวงหางเงี้ยเปิดไปเท่าใดค่ะตัวนี้งัวพี่บ่ ของผู้ใดบุ <laughs> ว่าเป็นงัวเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ แม่นึง งัวขาวอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเขางัวตัวนี้ก่อน เขาคืองามแท้ เขาแปลกนะคะ พายางไปเบิ้งบรรยากาศนะคะเบิ้งรอบๆ อืม นี่พอแล้ว พอสมชายนะคะ เบิ้งงัว ค่ะ อืมเบิ่งค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
เอามาจากโตมานี่ ใส่นี่บ่
ครับ
เปิดไปให้แล้วพ่อ
แม่นี่เปิดไว้ที่ห้า
เปิดไปสี่สิบห้า โอ้สีแดงแดงเม็ดบักขามนะคะงวดจากปีแล้วพ่อ
งวดได้สองปีเต็ม
สองปีไปเต็มสี่สิบห้า
ครับ
ลูกยังนี่ลูกข้างบ้านบ่
ลูกบ่ ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดงมีใบมีหลอดบ่
บ่
ใบหลอดบ่มีแต่ว่ามีใบมีเป็นลูกพริกแดงนะคะ เบิ้งค่ะเบิ้ง อืม พวงหางยาวลามดีค่ะค่ะ สีแดงแดงเม็ดบักขาม
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเท่าไดนี่
หาสิสาม
หาสิบสาม
แม่นทับบ้านแล้ว
แม่ทับพานแล้วแม่ทับพ่อยังไว้
แม่ทับให้บ้าน
แม่ลูกแม่ลูกไทยบ้านค่ะ หาสิบสามนะคะลูกผูลูกจักเดือนแล้วพ่อ
ลูกมัน
แมน
ลูกมันได้เจ็ดเดือน
ลูกได้เจ็ดเดือน หาสิบสามลูกที่เท่าไหร่พ้นแล้ว
ลูก ลูกที่สาม
ลูกที่สามนะคะอ่ะนี่ค่ะเบิ้งแม่นะคะ
โมนี่ครับ
อืมหาสิบสามลูก แม่ทับไปแล้วนะคะ มันก็ลูกค้ากำลังมาสนใจงัวที่พอแล้วอยู่เนาะค่ะงัวพอพอสมชายนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเพิ่นคุยกันก่อนจังสิมาจังสิขอเบอร์โทรเราเนาะ พ่อฝากเบอร์โทรแน่แล้วตัวนี้เด้อีกตัวนึงนี่เด้
นี่ตัวนี้ ตัวนี้สามสิบเจ็ด
ตัวนี้สามสิบเจ็ดเนาะพ่อ อืม สามสิบเจ็ดลูกอีหยังนี่ตัวนี้ทางบ้านด้วยกันบ่
แกง
ลูกพริกแดงตัวแดงอีหลี ค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
ห้าห้าหก
ห้าห้าหกนะคะพ่อสมชายค่ะงัวอยู่ละเอียดนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อแล้วใดนะคะต่อรองราคาใดพ่อแล้วไปแล้ว ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อสมชายได้โอ้ยทำไมกล้องเป็นอย่างนี้วะ นะคะ งัวถ่ายงัวนะคะ อืม สนอกสนใจโทรหาพ่อแล้วใดนะคะ งัวงามๆค่ะ บรรยากาศการซื้อขายกันนะคะ บรรยากาศซื้อขายกัน ค่ะเบิ่งในห้างแล้วซื้อกำลังซื้องัวกันนะคะเนี่ย งัวงามงามอันนี้หอยทุยค่ะ สวัสดีค่ะมาเห็นกันโดนค่ะพ่อ
บ่เห็นโดนแล้ว
จังหวะไม่ได้มาหาพ่อโดนแล้วพ่อเอามาจากโตมือหนิงว่ะ
พ่อขายเบิดแล้ว
โอ้
เพราะว่าง้อพ่อมันถือ
อืม
ถือปักคักๆนี่โตบ่ถึงหมื่น
อืม
เป็นยังมันนวดดีป่ะ นั่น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 พ่อขายอ่ะ
เบิงเบิง คะ โอ้เลือดลอยตอนนั้นน่ะ
ห้าพันห้าเรียนร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งเลือดลอยกัน
แล้วกินถืออีก
มาเบิ่งเลือดลอยบ่พ่อ
เออเลียนร้อย ก็บ่ร้อยแค่ดอก
เลือดลอยหาพันหาพ่อว่าเอาไปกินเมียงแมันบ่พ่อ ป้าซ้ำนี่ก็หาพันหาแล้วนะคะนี่คือปอกแหลกออกมากับเป็นเงินเป็นทองอ่ะนะนี่ <laughs> อันนี้คืองัวเลือดลอยพ่อมาพี่เซ็นงัวเลือดลอยให้เบิ่งกันนะ
วางได้ละ
มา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 พี่เซ็นงัวเลือดลอยให้ฟังกันนะมันดีจังใดดีตัวนี้
เออ มันดีกว่า มันว่าหัวเลียดร้อย มันเถิงแล้ว
เออ
หัวเลียดร้อยเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันว่าคืองวดอันเลียดหลาย มันจะเถิงแล้วคราวเดียวกับถึกแล้วติดแล้ว
อืม ปอกแหลกออกมาก็เป็นเงินแล้วเนาะพ่อนี่ซ้ำนี่เท่าไหร่นี่พ่อนี่
ห้าพันห้า
หาพันหาเอาไปกินเมียงบ่พ่อ จักเดือนแล้วนี่
มันก็จะว่ามันหาเหรียญแล้วบ่
อืมใส่แม่มันนี่บ่
แม่มันขายแล้ว
โอ้แม่มันขายไปแล้ว โอ้หาพันหาของของนี่พ่อนะคะพ่อ พ่อยังก็เหือ
พ่อวิไล
พ่อวิไลจังหารเลยเนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
แปดหนึ่งห้าแปด
แปดหนึ่งห้าแปดค่ะพ่อวิไล
ปาฝาจัง
บ้านปลาฝาจังหารนะคะใกล้ๆนี่นะคะบ้านยุดตรงขามบ้านเล้ากล้วยนี่เนาะไม้พาดนี่แหละอืมขายหมดแล้วเหลือตัวนึงนี่แหละเหลือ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 ร้อยตัวนึง
เรียบร้อย ได้เดี๋ยวเอาไปขุนก็เอาไปได้
เอาไปขุนกับเอาไปได้นะคะ อุ่นคุณมันจะเข้ากินเมียงได้หรอกเนาะ ซ้ำนี่เนื้อมันแหลวอยู่กินตอนนี้บ่ได้
เขาจะว่าที่มันติดดิ
ฮะ
ติดเสียง
จังสี่บ่
เออที่มันติดเสียงอะซ้ำเนี่ย
มันแหลวโพด
เพราะว่าอย่างที่มัน มันแขนแม้มันเลียนร้อยแม่ล่ะ
โอ้
มันเลียนร้อยที่มันแขนมันติดเสียงเวลาเขาฟังที่มันติดเสียง
อ๋อ ค่ะ
พวกเขาเจ้าซื้อไปอันเพชร เนื้อ
อืม ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆค่ะว่าได้พอกันโดนนะคะ
เวลาหัวตาเห็นเนี่ย
แมนค่ะตั้งตาปีใหม่
สมนี่ได้กำไรสี่หมื่นหมื่นเนี่ย
ปาด
นี่พ่อกับลูกเนี่ย
อืม
จะมันโอบาทซะ นั่งกินเบียร์เสียที่หลา นั่งกินเบียร์เสียได้หลา กำไรสี่หมื่นแม่น้ำหน่อย ยิ้มสวยยิ้มสวย
สาธุเอา
เอาน้ำหน่อยแล้วแล้วยิ้มสวยยิ้มสวย
พ่อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนะคะ